พระคาถาของสมเด็จพระพุทธกัสสปะ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เผยแพร่โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง หลวงพ่อท่านบอกคาถาบทนี้เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ คาถาบทนี้ท้าวเวสสุวรรณมาให้ท่านบอกว่าให้สวดมนต์ไว้ทุกคืน ก่อนอื่นให้ระลึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีสมเด็จพระพุทธกัสสปะทรงเป็นประธาน เพราะท่านเป็นเจ้าของคาถานี้ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ ศัตรูทั้งหลาย วินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ โรคทั้งหลาย วินาศสันติ บทในบรรทัดที่สองนี้รักษาโรค ท่านบอกว่าเสกน้ำให้กิน เสกอะไรให้กิน เสกข้าวให้กินก็ได้นะ แม้แต่ยาพิษมันก็สลายตัว อีกบทหนึ่งของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน คะเตสิ คะเตสิ กิงกะระนัง คะเตสิ อะหังปิตัง ชานามิ ชานามิ ทั้งสามบทนี้ท่านให้สวดพร้อมกันเลย เวลาฉันข้าวก็เสก กลางคืนก็ให้ภาวนาไว้นะ ภาวนาไว้สักครู่ เช้าเย็นอะไรนี่นะ ท่านบอกว่าศัตรูพินาศไปเอง สำหรับบทหลัง ศัตรูทำอะไรไม่ได้ จะทำอะไรแล้วเราจะต้องรู้อยู่เสมอ บทกลางน่ะ ทำลายโรค ไอ้ทำลายโรคนี่ดีใช่ไหม เสกข้าวน่ะ ข้าวที่เราจะฉัน เสกซะหมด และคนอื่นกินก็เป็นยาไปหมด ให้เป็นยาสำหรับคนอื่นด้วยนะ ดีไหม ถ้าเห็นว่าดี ถ้าใครต้องการจะให้เรารักษา ต้องบังคับให้เขาเอาดอกบัวมาสามดอกนะ ธูปห้าดอก เทียนหนึ่งเล่ม เสกน้ำมนต์ เสกอะไรให้กินก็ได้ นั่งทำก็ได้ นอนทำก็ได้ ภาวนาให้เป็นฌาน เป็นฌานในกรรมฐานภายในตัวเสร็จ อย่าลืมนะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เกาะก็ได้ ผลเท่ากันเป็นฌาน ซึ่งเชื่อกันว่า เสกข้าวเสกน้ำ ยาพิษสลาย ศัตรูพินาศ และรักษาโรคภัย การสวดพระคาถาให้บังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ การสวดพระคาถาให้บังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์คือ การเปล่งเสียงเป็นคาถาสื่อถึงพระพุทธเจ้า หรือองค์เทพต่างๆ โดยการสวดคาถาของท่าน แล้วน้อมจิตของเราไปตามคำสวด แล้วระลึกถึงองค์ท่าน ท่านจะมาปรากฏต่อหน้าเราเพื่อประทานพรในการทำพิธีให้สำเร็จ ไม่สวดตะโกนหรือค่อยเกินไป แต่สวดให้มีพลังโดยการสั่งของจิต แล้วองค์ประกอบในการสวดนั้นมีดังนี้ หนึ่ง ฐานจิตของการสวด คือ เราจะต้องตั้งจิตระลึกถึงองค์ท่าน เช่น พระพรหม โดยใช้คาถาเป็นสื่อนำไปถึงองค์พ่อพรหม สวดคาถาของพระพุทธเจ้า จิตเราก็น้อมระลึกให้เห็นถึงพระพุทธเจ้า จิตของเราไม่วอกแวกสัดสาย สอง เจตนาที่เป็นกุศล คือ เราสวดเพื่อรักษาคนป่วย หรือเจตนาไปในทางดีเป็นมงคล และไม่สวดเพื่ออวดเก่งหรืออวดโชว์ สาม อินทรีย์ คือร่างกายและจิตใจ สามจุดหนึ่ง อินทรีย์ภายนอก คือ ร่างกายของเราต้องมีความพร้อมเสมอ เช่น ไม่หิว ไม่ปวดอุจจาระ ปัสสาวะ ร่างกายไม่เจ็บปวดใดๆ ถึงขั้นเป็นการรบกวนสมาธิในการสวด สามจุดสอง อินทรีย์ภายใน คือ ภายในจิตวิญญาณของเราจะต้องประกอบด้วยองคุณต่อไปนี้ หนึ่ง พละห้า คือ การมีกำลังห้าประการในจิตวิญญาณของเราได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง ศรัทธา คือ ความเชื่อ เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เชื่อว่าสวดแล้วได้ผล เชื่อว่าการสวดของเรามีผลต่อเรา และบุคคลอื่นๆที่เราประสงค์อยากให้มีให้เป็น และเชื่อในองค์เทพ คาถาที่เราสวด หนึ่งจุดสอง วิริยะ คือ ความเพียร พยายามมุ่งมั่นในการสวด ไม่ย่อท้อ หนึ่งจุดสาม สติ คือ ความระลึกได้ และมีสัมปชัญญะ พิจารณาสิ่งที่ขณะกระทำ หนึ่งจุดสี่ สมาธิ คือ ความตั้งใจมั่น แน่วแน่ สมาธิมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะคือ สมาธิแล้วนิ่ง กับสมาธิเคลื่อนไหว สิ่งที่เราจะใช้สมาธิในการสวดนี้ จะเป็นสมาธิเคลื่อนไหว บางครั้งมือทำการถวายบัวไฟ แต่ปากของเราก็ท่องคาถาไปด้วย และนับคาถาที่เราสวดไปแล้วกี่จบ หากไม่ฝึกสมาธิเคลื่อนไหวก็จะลืมไปชั่วขณะว่าเราสวดได้กี่จบแล้ว หนึ่งจุดห้า ปัญญาคือ ความรอบรู้ รอบรู้ในคาถาที่เราสวด สอง อิทธิบาทสี่ คือ หลักแห่งการก้าวหน้าหรือเกิดผลสัมฤทธิ์สิ่งต่างๆ มีดังนี้ สองจุดหนึ่ง ฉันทะ คือ ความพึงพอใจ มีความปรารถนา มีความอยากได้อยากเป็น ฉันทะของเราจะแข็งแรงหรืออ่อน ขึ้นอยู่กับตบะของเราเข้มแข็งพอหรือยัง ถ้าตบะเราอ่อนก็ล้มเลิกกลางคันเสียง่ายๆ สองจุดสอง วิริยะ คือ ความเพียรพยายามทำให้สำเร็จ สองจุดสาม จิตตะ คือ ความตั้งใจ ความใส่ใจ เอาใจใส่ในสิ่งนั้นๆ แม้มีอุปสรรคก็ไม่ย่อท้อ แม้มีมารมาลองจิตใจให้เราปล่อยวาง ก็สามารถเอาชนะจิตมารได้ สองจุดสี่ วิมังสา คือ หมั่นพิจารณาไตร่ตรอง ตรวจสอบ แก้ไข พัฒนา ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ สาม สติปัฏฐานสี่ คือ ที่ตั้งแห่งความระลึกถึง สี่ ประการ ได้แก่ สามจุดหนึ่ง กาย คือ การพิจารณาความพร้อมของร่างกายของเรา การแต่งตัว เป็นต้น สามจุดสอง เวทนา คือ ความรู้สึก การสัมผัส การรับรู้ถึงคาถา องค์เทพเทวาต่างๆ การที่เราสื่อถึงองค์เทพ และองค์เทพสื่อถึงเรา การรับพลังจากท่าน สามจุดสาม จิต คือ สถานที่รับรู้อารมณ์ จิตนี้สำคัญเป็นอย่างมาก เราต้องประคองจิต และรู้จักกำหนดจิตให้เป็นไปต่างๆ เช่น บางครั้งเราสวดถึงองค์เทพ แต่จิตนึกถึงอาหารการกิน นึกถึงแฟน นึกไปต่างๆ นานา เราต้องดึงจิต บังคับจิตให้อยู่กับสิ่งที่เราสวดคาถา สามจุดสี่ ธรรม คือ สิ่งที่บังเกิดขึ้นในจิตใจของเรา เช่น มีความปลื้มปิติซาบซ่าน เป็นต้น สี่ สิ่งแวดล้อมสัปปายะ คือ ความเหมาะสมของสถานที่การสวดมนต์ ถ้าฝึกฝนมาไม่ดีพอ เกิดเสียงรบกวน คนพลุ่งพล่านมีมารมาผจญ ทำให้สวดสับสน ติดขัด หรือลืมได้ ขอความเคารพ หากผู้รู้มีสิ่งชี้แนะ น้อมรับฟังเสมอ และขอความกรุณาแย้ง ชี้แจง ชี้แนะ แม้แต่ต้องการให้เพิ่มเติมสิ่งใดก็ขอได้บอกมา อาจารย์พรหมสิทธิ์ ทิพธาดาวงศ์